สวัสดีค่ะทุกคน อีทเองนะคะ อีทจากช่อง Eeds Channel ค่ะทุกคน ตอนนี้อ่าหลังเลิกงานแล้วนะคะทุกคน อีทกำลังจะพาทุกคนไปสักการะไปไหว้หรืออะไรอีทก็ไม่แน่ใจอะค่ะว่าเราต้องเรียกว่ายังไงนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเลยอีทกำลังเดินทางไปวัดพุทธเจดีย์นะคะทุกคนเพื่อที่จะไปไหว้หลวงพ่อที่อยู่ในวัดพุทธเจวัดพุทธเจดีย์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีสิ่งลี้ลับนะทุกคนที่ทำให้ทุกคนตอนนี้ถูกหวยกันหลายงวดมากแล้วนะคะทุกคนก็เลยนัดกับพี่ที่เป็นคุณครูเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะคะ แต่ว่าต่างโรงเรียนกันนะคะ ว่าเราจะไปไหว้แล้วก็สักการะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เพราะว่าตอนที่พี่เขามาไหว้นั้นนะทุกคนนี่ค่ะวัดนี้เลยค่ะ ตอนที่พี่เขามาไหว้นะคะ ทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าอ่าเขาเอารูปมาให้ดูนะคะก็เป็นรูปอ่าที่เผาศพอะค่ะทุกคนอุ้ยตายงูทุกคนเห็นงูไหมงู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 อยู่บนถนนค่ะอ่ะต่อตกใจกับงู ก็พี่เขาเอารูปมาให้ดูนะทุกคนอีทเห็นแล้วก็พี่เขาบอกเออเขาถูกหวยกันนะอะไรอย่างเงี้ยอีทไม่ไปหาพี่เขาที่โรงเรียนเลย ปรากฏว่าอ่ามีอยู่วันหนึ่งนะอีทก็อยู่ๆก็นอนดีๆก็คือระลึกถึงอะค่ะทุกคนก็ระลึกถึงก็เลยว่าเออนัดกับพี่เขาว่าเราก็จะมาไหว้แล้วก็มาสักการะนะคะ แล้วก็หลายวันแล้วว่านัดกันจะมาแล้วไม่ได้มาจนกระทั่งวันนี้มีโอกาสแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้กันนะคะเดี๋ยวอีทพาทุกคนไปนะคะนี่ค่ะตอนนี้อยู่ในโรงเรียนวัดพุทธนะคะ เด็กกำลังซ้อมกีฬากันอยู่จ้าบรรยากาศก็ไม่แตกต่างจากโรงเรียนอีทเนอะค่ะบรรยากาศในวัดค่ะว่าแล้วพี่อ้อเอารูปนั้นให้เพื่อนดูทีเดียวนะเพื่อนมีความรู้สึกแบบระลึกถึงเลยอะคิดดูอะจากที่แบบไม่คิดอะไรไม่รู้จักกันพี่อ้อนึกออกไหม
อืม
อยู่ดีๆก็แบบมันแวบขึ้นมาแล้วที่โทรหาพี่อ้อเลยไง ก็เลยวันนี้ได้มาไหว้แล้ว
เราจะจอดตรงไหน
โหเขามาขายลอตเตอรี่ด้วยแต่งวดนี้ไม่ไหวเลยนะสี่ใบแล้วบรรยากาศในวัดเมื่อก่อนวัดไม่ได้ครื้นเครงขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมาครื้นเครงอะตอนนี้ใช่ไหม
ใช่บูมบูมบูมกันอืมฉันจอดรถตรงไหนได้บ้างเนี่ย
เนี่ย
ต่อท้ายคนนี้มันเขาจะด่าฉันนะไปตรงโน้นแล้วกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่อ้อไปกลับรถมาอืมเออเดี๋ยวพี่อ้อออกทางนี้โอเคนี่จอดตรง
อืม ตรงนี้หรือตรงโน้น
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เขาออกได้ไหมไม่เป็นไรนะเรามาแป๊บเดียวนะ
ปัญหาของเขาแล้วไม่ใช่ปัญหาของเรา
เออถ้าไปจอดข้างในแสดงว่าเขา
ใช่แสดงว่าเขายังไม่ออก
อืม
อีกอย่างหนึ่งเขากลับได้นั่นไงมันมีทางอยู่โอเค
โอเค
ไปเดี๋ยวเดินไป เขาเรียกอะไรนะเขาเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้ที่เราจะมาไหว้
เจ้าเปลวเหรอไม่รู้เหมือนกัน
เจ้าเปลว
อืมเป็นคนแก่คนดั้งเดิมอ่ะ
อ่ะไป เป็นคนแก่คนดั้งเดิมที่ อ่าที่ถ่ายรูปติด
เขาเผาที่เนี่ยเออ
เออเขามาเผาที่นี่แล้วก็ถ่ายรูปติดตอนที่ อ่ะเดี๋ยวนะหนูต้องขออนุญาตถ่ายวิดีโอก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะก็คือพอถ่ายแล้วมันติดอะทุกคนแต่เดี๋ยวอีค่อยเอารูปให้ดูนะ นี่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปวัดกันพี่อ้อต้องใส่แมสไหมอะ พี่อ้อบ๊ายบายหน่อย พี่อ้อคนเดิมค่ะ โอเค จากเมื่อก่อนไม่มีไม่มีอะไรมาขายของแบบนี้ใช่ไหมพี่อ้อ
ก็เริ่มมีเริ่มมีคนเข้ามา คึกโครม
เขาถูกหวยกี่งวดกันแล้วอะ
สามงวดนะที่ติดกันแต่ว่างวดที่ที่ที่สี่อ่ะมีเขามีข่าวว่ามีคนมาทำไง
มาทำว่า
เหมือนกับเหมือนเจ้ามือเจ้ามือหวยอ่ะแล้วเขาก็มาเอาข้าวตอกมาโปรยมาตั้งไว้ข้างหลัง
อืม อ๋อ ไม่น่า
ก็เลยรู้สึกว่า
รัก <laughs> สวัสดีค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ารอบรอบที่แล้วรู้สึกว่ามันจะ
โอเค
มีถูก
พอแผ่วแผ่ว
อ่ามีถูกแต่ว่าน้อย
อ๋อ
น้อย
โอเค
เขามาทำให้ไม่ให้ถูกกันพวกเจ้ามือ
อืม
ก็จะมีแผงหวยค่ะปกติ
ไม่มีใช่ไหม ข้าวหลามข้าวหลามครก
รายได้
รายได้
ชาวบ้านก็มี
เออรายได้อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเราเปิดรายได้ให้กับชาวบ้านเอานี่งานศพสองงานเลยเหรอ
ใช่ของยังนี่ครู จ้า
ของใครอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อันนี้ของใคร
ที่ว่าครูชวนคิดนั่นที่ว่าอยู่วัดเอ่อโรงเรียนในห้วยด่านเมื่อก่อน
ทำไมอ่ะแกเสีย
แม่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 
อ๋อ
อันนี้คนที่ขายน้ำ ขายของอยู่ในหมู่บ้าน
อืม อุ้ยมีอันนี้ด้วยอะไรนะนี่นี่นี่
นั่นแหละ
ที่เรามาไหว้นี่เราไหว้ตรงไหนอ่ะ เราขอได้เลยใช่ไหม
โน่นไงก็จะมีคนตั้งดอกไม้ธูปเทียน
อืม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คือที่มาเนี่ยพอเราระลึกถึงแกเพราะนี่ค่ะคนเอารูปมาให้ดู <laughs> อยู่ดีๆก่อนนอนตีสองหรือตีสามไม่รู้พี่อ้อคิดดูอะ
เราก็ได้โชคมา
แวบขึ้นมา พี่อ้อได้อ้อ
เล็กๆน้อยๆ
เออพี่อ้อได้โชคแล้ว โอเค ดอกไม้ธูปเทียนนี้แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวถ่ายแค่นี้ก่อนนะ โอเคค่ะ
ขึ้นมาดอกไม้ให้มา
มาด้วยเหรอคะ
มันมักเขาทำมาให้อย่าง
ก็ไปจุดตรงนู้นใช่ไหม
ตามค่ะตาม
ยาพร้อมออกชื่อนี่
อะไรนะคะ
ออกชื่อ นี่เท่าไหร่เอายากุญยาบอกเอากี่ตังค์ เขียนไว้
ยายของเสือตาตะ
อืมตอนนั้นตาเปลว
ไม่ต้องจุดเทียนแล้วใช่ไหม
เขียนแม่งจุดก็จุดไว้ให้แหละครับ
ค่ะ
เอาถ่ายต่อนะเธอ
พี่อ้อถ่ายรูปให้ด้วย พี่อ้อเห็นไหมตรงนั้นมันมีกล้องรูปกล้องถ่ายรูปอยู่ด้วยพี่อ้อกดได้เลยมันจะถ่ายรูปได้ด้วย
บอกชื่อเลย เนี่ยดูดูชื่อตรงนี้ กล้องนี่มันเดินอยู่ใช่ไหม
นี่ค่ะบรรยากาศหลังจากที่ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนขออนุญาตนะจ๊ะ นะคะ คุณเจ้าเปลว ค่ะ หยิบอะไรอ่ะ
เกิดวันอะไรอ่ะ
เกิดวันจันทร์ค่ะ
หยิบวันจันทร์เลยเดี๋ยวโลก
สาธุ หยิบเลยใช่ไหมคะ
หยิบเลยครับหยิบเลย
กี่ลูกอ่ะกี่ลูก หมุนละหมุนละ นี่นะคะทุกคน หกสี่เจ็ดโอเค ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวอีทกลับก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเผื่อไปหาลอตเตอรี่กันนะคะหกสี่เจ็ดค่ะ มาแล้วได้เลยค่ะ
เลยเลขดีเลขเด็ดพอดี
เลขดีเลขเด็ดพอดีค่ะ คนบอกค่ะเดี๋ยวคนบอกให้หมื่นนึง <laughs> ซื้อผลไม้ต่อ
งั้นเราไม่ซื้อหวยแล้วรอเลขจากเธอแล้วกัน
โอเคได้ โอเคเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ได้เลขเด็ดมาแล้วด้วยวันนี้มาคลิปสั้นๆแค่นี้ค่ะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ
เดินฝั่งนี้มา งานเยอะเป็นครูไม่กล้าเดิน ไม่กล้าตบตา
<laughs> เยอะใช่ไหม โอ้ยเหมือนเดือนก่อนอ่ะแถวเมื่อวานก็เยอะเหมือนกันไปงานศพกันแบบว่า จะต้องแยกกันไปอ่ะ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็ไม่ได้เตรียม
วัดพุทธดั้งเดิม
องค์องค์ดำนะองค์ดำนะ
องค์ดำอืม
เออ
โอเค
เมื่อก่อนเราก็มาไหว้ตอนที่มามาสอบสอบบรรจุแล้วเขาบอกขอให้ได้บรรจุที่นี่
อ๋อพี่อ้อช้าๆหน่อยแต่อิมไม่ได้ไหว้เทีย เสร็จไปแล้วค่ะทุกคนก็ ไปไหว้เจ้าเปลวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเมื่อกี้ก็ขอพรอ่าหลวงพ่อวัดพุทธแล้วก็ขอพรจากเจ้าเปลวเรียบร้อยแล้วนะคะขอในสิ่งที่ต้องการแล้วก็ อ่า ไปหยิบเลขแล้วก็ได้ลอตเตอรี่มาแล้วด้วยนะทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูในคลิปนะคะก็ต้องเห็นเลขแล้วนะก็มาบอก บอกเขาเรียกว่าอะไรบอกบุญบอกดวงบอกโชคนะคะคือถ้าเรามีวาสนาร่วมกันเราก็คงจะถูกนะทุกคนและถ้าเกิดว่าใครถูกแล้วอย่าลืมมาสักการะนะคะวัดพุทธเจดีย์นะคะตำบลช้างขวาอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมานะมานมัสการมาไหว้มากราบไหว้ได้นะคะทุกคนโอเคค่ะ happy แล้วนนนนนนคนพามา
กินไหมเอาไหม
อะไรอ่ะคืออะไร
ทุเรียน
เอาเอาเอาโอเคเดี๋ยวกินทุเรียนต่อ เปิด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  อุ้ยชิ้นใหญ่เกิน
เอาเลย มันเขาแช่จนแข็งเลยเธอ
เธอฉันไม่สามารถในการกินมันแข็งเกิน
โอ้
ใช่ sorry เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะนี่นิดนึงนะ
sorry sorry
<laughs> ความที่อยาก
เอาเอาใส่ถุงนี้ก็ได้แกะใส่ถุง
เออ
ฉันเอานี่เธอเอาทุเรียน
โอเค
หยิบเองแล้วกันมือฉันสกปรกนะ
หยิบนะหยิบแต่ไม่เป็นไร
แหมเฮ้ยพี่น้อง โอ้โห
ทุกคน ความที่อยากกินทุเรียน
มันไม่ไหวเธอ
ได้ไหม
มาเอาไป
โอเคเยอะเกินไหมอ่ะ
ไม่ไม่เอาไปเลยเอาไปเลย
แกขอบคุณค่ะ มันแข็งนะทุกคนก็เลยเดี๋ยวจะเอากลับไปกินบ้านก็ฟรีซไว้
เขาฟรีซไงเดี๋ยวเป็นกินเป็นไอติมเลยไงเดี๋ยว
อืม
ปิดไว้มันหอมเกิน
ไอศครีมทุเรียนค่ะโอเคไปแล้วคลิปนี้ยาวหน่อยเดี๋ยวพี่เอาบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะโอเค
บ๊ายบายค่ะ